ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ เก้าร้อยสิบหก ช่วยเวินเฉิงขจัดภาระ สอง ใช่แล้วผู้หญิงคนนี้รับเงินจากฉัน จ่ายหวินเชิงไม่ปฏิเสธเรื่องนี้เลย ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าของเขาทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงิน จ่ายหวินเชิงมองไช่ชิงเย่ว์ด้วยสายตาหยอกล้อ แต่ไม่รู้ว่าคุณใช่แค่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่ผู้หญิงคนนี้จะไม่โกหกหรือคุณไม่เชื่อสามีของตัวเองที่นอนร่วมเตียงด้วยกันมาหลายปีงั้นเหรอ ไช่ชิงเย่ว์สะอึก แม่คะ เวินรั่วเรียกไช่ชิงเย่ว์พยายามทำให้ไช่ชิงเย่ว์นึกถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของพวกเธอในการมาที่ตระกูลเวินวันนี้ ไช่ชิงเย่ว์ชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะสงบสติลงภายใต้การจ้องมองของลูกสาว ใช่วันนี้เธอพาลูกสาวมาที่ตระกูลเวิร์นเพื่อค้นหาทางออกให้กับตัวเอง เธอยืนกรานที่จะหย่าและตอนนี้เธอเสียใจและอยากกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งเธอเลยต้องใช้ ลูกสาวของเธอเป็นข้ออ้างว่าไม่อยากให้ลูกสาวมีครอบครัวที่สมบูรณ์และกลับมาอยู่ด้วยกันกับเวิร์นเฉิงอีกครั้ง เธอรู้ดีว่าตราบใดที่เธอพูดถึงเรื่องกลับมาอยู่ด้วยกันเวิร์นเฉิงก็จะเห็นด้วยอย่างแน่นอน เธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำให้ความขัดแย้งรุนแรงขึ้น เมื่อคิดถึงสิ่งนี้การแสดงออกของไช่ชิงเย่ว์ก็อ่อนลงอย่างมาก ใจหวินเชิงจับตาดูท่าทางของเธอในสายตาของเขา ท่าทางสบายๆของเขาที่จับปลายผมทางด้านซ้ายของเจียนอีหลิงด้วยมือซ้ายของตัวเองและเล่นกับมัน นิ้วมือขวาเคาะราวจับของโซฟา ด้วยการกระท่านี้เขาดูไม่ตึงเครียดแต่กลับกดดันคนในตระกูลเวิร์นได้ หลังจากเงียบไปพักใหญ่ภายในห้องรับแขกใจหวินเชิงก็พูดขึ้นมาอีกครั้งแต่สิ่งที่คุณใช้พูดก็มีเหตุผลจะพูดแบบไม่มีหลักฐานก็ไม่ได้งั้นเอาหลักฐานมา บอดี้การ์ดของใจหวินเชิงมาพร้อมกับคอมพิวเตอร์ บอดี้การ์ดเริ่มเล่นวิดีโอในคอมพิวเตอร์ต่อหน้าทุกคน เมื่อบอดี้การ์ดกดปุ่มเล่นคนอื่นๆก็ขยับมารวมตัวกัน เจียนอีหลิงที่ขยับเข้าไปใกล้แต่ก็ถูกมือของใจหวินเชิงปิดตาของเธอเอาไว้ มีอะไรเหรอ เจียนอีหลิงกระซิบ เธอดูไม่ได้ จ่ายหวินเชิงตอบคำถามได้เฉียบขาดมาก ทำไมล่ะ ไม่มีเหตุผล นายไม่ได้จะบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม เธอดูรูปการเปลื้องผ้าไม่ได้ แต่ทุกคนก็ดูอยู่ พวกเขาแก่แล้ว แต่นายเองก็ดูเหมือนกัน ฉันแก่กว่าเธอ นายเห็นผู้หญิงคนนั้นสินะ ใจหวินเชิงรู้สึกว่าตัวเองถูกจับได้ ผู้หญิงคนนั้นซ่อนตัวอยู่ในผ้าห่ม ใจหวินเชิงอธิบายว่าเธอรู้ว่ามีกล้องอยู่ในห้อง ดังนั้นเธอจึงปกป้องตัวเองไว้ นี่คือความจริงแม้ว่าเขาจะไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ก่อนที่จะเห็นก็ตาม แต่ใครจะสนใจผู้หญิงที่ปรากฏในวิดีโอนี้กัน งั้นคราวหน้าก็ห้ามดูเด็ดขาด อือคราวหน้าจะให้บอดี้การ์ดดูก่อนถ้าเห็นว่าไม่มีอะไรฉันจะดูอีกครั้ง ใจหวินเชิงรับปากกับเจียนอีหลิง ในตอนที่จ่ายหวินเชิงและเจียนอีหลิงกำลังกระซิบกันคนอื่นๆก็ดูวิดีโอนี้จบแล้ว มุมของวิดีโอหันไปทางเตียงของโรงแรมและสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นถูกเก็บภาพไว้อย่างชัดเจน ตั้งแต่ตอนที่เวินเฉิงถูกพาเข้าไปในห้องจนถึงตอนที่คนของตระกูลเวินถูกจัดการเวินเฉิงพูดเพียงไม่กี่คำด้วยความงุนงง เขายกแขนไม่ได้ด้วยซ้ำแล้วจะคาดหวังให้เขาทำอะไรได้อีกงั้นเหรอ มีเพียงผู้หญิงในห้องเท่านั้นที่ทำอย่างอื่นและสิ่งที่เธอทำคือแค่ถอดเสื้อผ้าของทั้งสองคน และถ่ายรูปและวิดีโอสั้นๆที่ดูมีปัญหา ในวิดีโอผู้หญิงคนนั้นยังฉีดน้ำหอมพิเศษในห้องอีกด้วย ตอนที่ เก้าร้อยสิบเจ็ด ช่วยเวินเฉิงขจัดภาระ สาม หลังจากดูวิดีโอนี้แล้วทำให้ไช่ชิงเย่ว์ไม่สามารถที่จะไม่เชื่อได้อีกต่อไป เวินเฉิงไม่ได้ทรยศเธอจริงๆ ทุกอย่างถูกออกแบบโดยคนที่เอาใจใส่ สีหน้าของเวินเฉิงผ่อนคลายลงอย่างมาก แม้แต่ปู่เวินและย่าเวินก็ร้องไห้ด้วยความดีใจ ดีมากที่ลูกชายของพวกเขาไม่ได้ทำเรื่องโหดร้ายแบบนั้น น้ำตาของหญิงชราเวินไหลออกมาอาเฉิงลูกไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วมันเยี่ยมมากเยี่ยมจริงๆแม้ว่าปฏิกิริยาของปู่เวินจะไม่ตรงไปตรงมาเท่าย่าเวินแต่ก็สามารถบอกได้ว่าตอนนี้เขามีความ สุขจากดวงตาที่แดงก่ำของเขา ใช่ชิงเย่ว์ถามอีกครั้งว่าแล้วกลิ่นในห้องจะอธิบายยังไง เธอจ๋ากลิ่นในโรงแรมได้อย่างชัดเจนเมื่อเธอเข้าไปในห้องพักภายในโรงแรม ใจหวินเชิงเลี้ยมฝีปากแล้วยิ้มผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่นี่ไม่ทราบว่าคุณต้องการถามเธอหรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นหยิบขวดบรรจุสิ่งของออกมาจากกระเป๋าของเธอเพื่อทำให้เวินเฉิงและเธอเชื่อ ว่าฉันมีความสัมพันธ์กับเขาฉันจึงฉีดสิ่งนี้ในห้องและสิ่งที่เธอได้กลิ่นก็คือกลิ่นนี้ใช่ชิงเย่ว์ไม่อยากแต่ต้องสิ่งของของผู้หญิงคนนี้ แต่ซามจริงๆเธอทำทุกอย่างได้เพื่อเงิน ผู้หญิงคนนั้นสวนกลับคำพูดของไช่ชิงเย่ว์ถึงฉันจะเป็นคนต่ำทรามอย่างที่เธอพูดก็จริง แต่ถ้าเธอตีฉันฉันก็จะไม่ตอบโต้ เพราะฉันเสียใจจริงๆฉันทำได้แม้ต้องขายร่างกายของตัวเองเพื่อแลกเงินแต่จะไม่มีทางฆ่าคนหรือลอบวางเพลิงอย่างแน่นอน มันไม่เหมือนกันตรงไหนน่ารังเกียจ แม่อย่าโกรธนะ เวินรั่วรีบเข้ามาปลอบใจใช่ชิงเย่วแม่คะพ่อไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้โดนผู้หญิงหลอกนี่เป็นสิ่งที่ดีแม่ควรจะดีใจนะ เวินรั่วเตือนชัยชิงเย่วอีกครั้งถือเป็นโอกาสที่ดีและเป็นก้าวที่ดีแม่สามารถใช้โอกาสนี้คืนดีกับพ่อได้ หลังจากนั้นชัยชิงเย่วก็ตั้งสติได้ แต่เดิมสาเหตุของการหย่าร้างของพวกเขาคือการที่เวินเฉิงนอกใจ ตอนนี้ความเข้าใจผิดของการนอกใจได้คลี่คลายแล้ว งั้นเธอก็มีเหตุผลที่ถูกต้องที่จะคืนดีกับเวินเฉิง หลังจากที่ชัยชิงเย่วหันหลังกลับเธอก็เริ่มคิดหาวิธีคลายความสัมพันธ์กับเวินเฉิง ใจหวินเชิงขยิบตาให้บอดี้การ์ดและบอดี้การ์ดก็พาผู้หญิงคนนั้นออกไปอย่างรวดเร็วใจหวินเชิงกล่าวกับเวินเฉิงว่ามิสเตอร์เวิร์นนอกจากเรื่องเมื่อครู่แล้ววันนี้ที่ผมมาหาคุณ ยังมีเรื่องธุรกิจอีกเรื่องจะคุยกับคุณด้วย นายท่านเชิงพูดมาเถอะตอนนี้เวินเฉิงเต็มไปด้วยพลัง ก่อนหน้านี้เขาทำงานหนักเพื่อหลบหนี แต่ตอนนี้เขามีความกระตือรือร้นในการทำงานจริงๆผมตระกูลจ่ายมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานเขียนและภาพวาดโบราณผมรู้ว่ามิสเตอร์เวิร์นมีความรู้ด้านนี้มาก ดังนั้นผมหวังว่ามิสเตอร์เวิร์นจะร่วมมือกับบริษัทตระกูลจ่ายของผมเวิร์นเฉิงเบิกตากว้าง เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบริษัทของตระกูลจ่ายจะอยากร่วมมือกับเขาเวิร์นเฉิงรู้สึกว่าวันนี้เหมือนกำลังฝันอยู่เรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ผมเวิร์นเฉิงอึ้งไปเล็กน้อย ใจวินเชิงกล่าวว่ามิสเตอร์เวิร์นไม่ต้องกังวลผมต้องการร่วมมือกับมิสเตอร์เวิร์นส่วนหนึ่งเป็นเพราะเสี่ยวหลิงแต่ผมเชื่อในความสามารถของมิสเตอร์เวิร์น เพราะถ้ามิสเตอร์เวิร์นไม่มีความสามารถที่สอดคล้องกันแม้ว่าคุณจะเป็นลุงของเสี่ยวหลิงผมก็จะไม่ให้ธุรกิจนี้กับคุณแน่นอน ใจหวินเชิงอธิบายเรื่องนี้อย่างชัดเจนทำให้เวินเฉิงรู้สึกสบายใจ ตอนที่เก้าร้อยสิบแปดอยากกลับมาอยู่ด้วยกันไหม นายท่านเชิงไม่เห็นด้วยถ้าจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเจียนอีหลิงเลยนั่นต้องโกหกแน่ๆแต่จ่ายหวินเชิงยอมรับในความสามารถเขาจึงไม่จำเป็นต้องกังวลมากนัก จ่ายหวินเชิงมีคำสามคำที่ไม่เคยแยกออกจากเจียนอีหลิงคือตระกูลเวินเฉินเฉิงฟังแล้วปลื้มใจแทนเจียนอีหลิงจริงๆขอบคุณนายท่านเชิงแต่ธุรกิจที่คุณพูดถึงนั้นต้องรอให้ผมกลับไปศึกษาอย่างละเอียดก่อนจึงจะแน่ใจได้ว่าควรจะต้องไปต่อหรือไม่ คำตอบนี้ของเวินเฉิงทำให้ใจหวินเชิงพอใจมาก ถ้าเขาไม่สนใจสถานการณ์และยอมรับมันโดยง่ายใจหวินเชิงอาจจะดูถูกเขาแทน เอาล่ะเดี๋ยวจะมีคนที่เกี่ยวข้องติดต่อมิสเตอร์เวิร์นในภายหลัง ในขณะที่ใจหวินเชิงและเวินเฉิงคุยกันเรื่องนี้ใช่ชิงเย่วและเวินรั่วก็ฟังอยู่ข้างๆตอนนี้ตระกูลเวิร์นไม่เพียงแต่ไม่มีวิกฤตการล้มละลายเท่านั้นแต่ยังร่วมมือกับตระกูลจ่ายด้วยอนาคตจะสดใส เวิร์นรั่วพูดกับไช่ชิงเย่ว่าแม่คะแม่เห็นแล้วว่าเหตุการณ์ของพ่อเป็นเรื่องเข้าใจผิดพ่อไม่ได้ทรยศแม่ ดังนั้นแม่จะยกโทษให้พ่อได้ไหม ใช่ชิงเย่ว์เงยหน้ามองเวินเฉิงแล้วรีบละสายตากลับไปอย่างรวดเร็ว ท่าทางที่เปลี่ยนไปของเธอทำให้คนมองออกว่าทัศนคติเธออ่อนลงแล้ว เวินรั่วพูดต่อว่าแม่คะแม่จะทนเห็นหนูเป็นเด็กที่ไม่มีพ่อได้งั้นเหรอเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วครอบครัวจะเกลียดชังกันในชั่วข้ามคืนได้ยังไง และตอนนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพ่อไม่ได้ทำอะไรผิดครอบครัวของเราควรจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เวินรั่วหาทางออกให้สำหรับไช่ชิงเย่ว์ ไช่ชิงเย่ว์เงยหน้าขึ้นอีกครั้งและมองไปที่เวินเฉิง เวินเฉิงก็มองไปที่ไช่ชิงเย่ว์เช่นเดียวกัน หากไม่มีความเข้าใจผิดเขาก็กล้าที่จะมองตรงไปยังอดีตภรรยาของเขา เมื่อเห็นสายตาที่อ่อนโยนของอดีตภรรยามองมาที่ตัวเองเฉินเฉิงก็รู้สึกสะเตือนใจ จ่ายหวินเชิงไม่หายใช่ชิงเย่ว์และเวินรั่วมีเวลาเล่นต่อมิสเตอร์เวินธุรกิจนั้นเร่งด่วนมากคุณช่วยติดต่อผู้จัดการของผมตอนนี้เลยได้ไหม เวินเฉิงไม่มีเวลาคิดมากเขาเกือบจะล้มละลายเมื่อไม่นานมานี้เขาไม่มีทางพลาดธุรกิจที่จำหวินเชิงมอบให้เขาอย่างแน่นอน หลังจากได้รับนำบัตรจากจ่ายหวินเชิงแล้วเวินเฉิงก็รีบขึ้นไปชั้นบนเพื่อดำเนินการต่อ เขาทิ้งเรื่องของไช่ชิงเย่ว์ไว้เบื้องหลัง รีบมาอ่านเรื่องนี้กันนะอาจจะจบลงไปก่อนจะทันรู้ตัวเสียอีก หลังจากที่เวินเฉิงขึ้นไปชั้นบนแล้วโทรออกไปสองสามสายเขาก็รีบออกไปอย่างรวดเร็วและไม่ได้กินข้าวเย็นที่บ้านนะ สองผู้เฒ่าตระกูลเวินเห็นท่าทางที่เต็มไปด้วยพลังของเขาในตอนนี้ก็เบาใจลง แบบนี้ก็ดีลูกชายมีสมาธิกับอาชีพและปล่อยวางเรื่องอื่นไว้ก่อน ใช่ชิงเย่ว์และเวินรั่วไม่มีความสุขอีกต่อไป จ่ายหวินเชิงมองดูผู้คนที่อยู่ตรงหน้าเขาด้วยรอยยิ้มเขากำผมยาวของเจียนอีหลิงไว้ในมือเขาพูดอย่างไม่ใส่ใจดูสีหน้าของไช่ชิงเย่ว์สิเธอคงไม่ได้คิดจะคืนดีกับมิสเตอร์เวินหรอก สีหน้าของไช่ชิงเย่ว์และเวินรั่วก็เริ่มแข็งค้างเล็กน้อย เวินรั่วโต้กลับอย่างรวดเร็วแม่กับพ่อหย่ากันก็เพราะพ่อท่าผิด ตอนนี้ความเข้าใจผิดได้คลี่คลายแล้วการกลับมาคืนดีกันใหม่ควรเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ ใจหวินเชิงพูดอย่างไม่ใส่ใจหลักฐานคือแม่ของเธอขอหย่าร้างเพราะพ่อเธอนอกใจ ใจหวินเชิงดีดนิ้วอีกครั้งด้วยบันทึกการสื่อสารและส่งไปยังสองผู้เฒ่าตระกูลเวิร์น ข้อมูลคือประวัติการการสนทนาในวีแชทเรื่องเวินเฉิงระหว่างไช่ชิงเย่ว์กับพี่ชายเธอทั้ง ก่อนและหลังการหย่าร้าง ข่าวที่ออกมาดูไม่ปกตินักแต่นายท่านเชิงก็มีวิธีแก้ สองผู้เฒ่าตระกูลเวิร์นอ่านมันทีละหน้าและพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะโกรธ ใช่ชิงเย่ว์การพูดถึงการนอกใจในแชทเธอบอกว่าเธอยังพอทนได้แต่ไม่สามารถที่จะเป็นหนี้ร่วมกับเวินเฉิงได้ ตอนที่ เก้าร้อยสิบเก้า จูบฉัน นายหญิงผู้เฒ่าเวินตำหนิอย่างโกรธเคืองใช่ชิงเย่วเธออยู่กับตระกูลเวินเรามาหลายปีแล้ว และตระกูลเวินไม่เคยปฏิบัติต่อเธอแย่ๆแต่ตอนนี้เธอจะบอกว่าเราแบ่งปันความสุขแต่ไม่ช่วยแบ่งเบาความทุกข์ของงั้นเหรอ เดิมทีย่าเวิร์นมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเหตุผลการหย่าร้างของไช่ชิงเย่วแต่ในเวลานั้นทั้งสองเรื่องทับซ้อนกันและเธอก็ไม่สามารถกล่าวหาไช่ชิงเย่วได้อย่างชัดเจน ตอนนี้หลักฐานอยู่ตรงหน้าเธอแล้วไช่ชิงเย่วตัดสินใจหย่าเพราะไม่อยากเป็นหนี้ ไช่ชิงเย่วรีบแก้ตัวเป็นเวินเฉิงที่นอกใจทำร้ายหัวใจของฉันก่อนและยังจะล้มละลายเรื่องล้มละลายก็เป็นสาเหตุของการจุดชนวนไม่ใช่สาเหตุหลัก เวินรั่วช่วยไช่ชิงเย่วอธิบายใช่ปู่ย่าแม่หนูโกรธมากในตอนนั้นและแน่นอนว่าแม่ไม่ได้หย่าเพราะพ่อไม่มีเงิน ในเวลานี้ใจหวินเชิงพูดอีกว่านายท่านผู้เฒ่าเวินนายหญิงผู้เฒ่าเวินเหตุที่ผมไม่แสดงของพวกนี้ให้มิสเตอร์เวิร์นเป็นเพราะว่าไม่อยากทำร้ายมิสเตอร์เวิร์นเลยได้นำมาให้ผู้เฒ่าทั้งสองดู หวังว่าท่านผู้เฒ่าทั้งสองจะช่วยตรวจสอบอะไรที่สามารถประนีประนอมได้และอะไรที่ไม่สามารถประนีประนอมได้ ผมหวังว่าท่านทั้งสองจะมีความเป็นธรรม ข้าพูดนี้ของใจหวินเชิงไม่ได้เป็นเพียงการโน้มน้าวใจเท่านั้นแต่ยังเป็นการเตือนอีกด้วย นายท่านเชิงหมายความว่าไงคุณจะเข้ามาจัดการเรื่องตระกูลเวิร์นของฉันงั้นเหรอใช่ชิงเย่วถามใจหวินเชิง เธอกัดฟันแน่นด้วยความโกรธแค้น เธอแน่ใจเหรือว่านี่คือเรื่องครอบครัวตระกูลเฉินของเธอเธอและลูกสาวที่ดีของเธอทำอะไร กับคู่มั่นของฉันลืมแล้วเหรอถ้าพวกเธอมีความสามารถยื่นมือเข้ามายุ่งกับคู่มั่นของผม เตรียมใจไว้ด้วยว่าฉันก็สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเธอได้เหมือนกันเข้าใจไหม ใช่ชิงเย่วหัวใจสั่นสะท้านและไม่สามารถพูดอะไรเพื่อหักล้างมันได้และผู้เฒ่าทั้งสองของตระกูลเวิร์นก็เข้าใจความหมายของใจหวินเชิงเป็นอย่างดี ก่อนหน้านี้พวกเขาลืมไปว่าเจียนอีหลิงไม่ใช่แค่หลานสาวของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของตระกูลจ่ายด้วย ใช่ชิงเย่วและเวินรั่วกล้าแต่ต้องเจียนอีหลิงหากตระกูลจ่ายโกรธตระกูลเป็นสิบคนก็ไม่พอที่จะตอบโต้กับตระกูลจ่าย ดังนั้นไม่ว่าพวกเขาจะเต็มใจหรือไม่ใช่ชิงเย่วก็ไม่สามารถเข้าไปในบ้านตระกูลเวิร์นของพวกเขาได้อีกต่อไป หลังอาหารเย็นที่ตระกูลเวิร์นจ่ายหวินเพิ่งขับรถกลับบ้านพร้อมเจียนอีหลิง หลังจากขึ้นรถเจียนอีหลิงก็กล่าวขอบคุณจ่ายหวินเชิงขอบคุณ ขอบคุณสำหรับอะไร สิ่งที่ทำเพื่อลุงวันนี้ นายท่านไม่ได้ทำอะไรเพื่อเขานายท่านท่าเพื่อเธอ นั่นขอบคุณเช่นเดียวกัน แทนที่จะขอบคุณนายท่านต้องการสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่า ต้องการอะไรอาหารมื้อเย็นโอเคไหม ไม่อยากกิน แล้วนายต้องการอะไร ใจหวินเชิงชี้ไปที่ริมฝีปากของตัวเองนี่ หือ จูบฉันสิ เจียนอี้หลิงรีบก้มหน้าทันทีหลบสายตาที่จ้องมาของใจหวินเชิง ถึงจะจูบมาหลายครั้งแล้วแต่เธอก็ยังอายอยู่ ตอนนี้เธอเป็นคู่มั่นของฉันแล้วเธอลืมไปว่าเธอควรทำอะไรหลายๆอย่างในฐานะคู่มั่นเธอไม่กล้าแม้แต่จะจูบฉันแล้วเรื่องอื่นล่ะ ใจหวินเชิงเก่งในการใช้ตรกะของเจียนอีหลิงกับเจียนอีหลิงเป็นประจำ เจียนอีหลิงถูกชักชวนโดยเหตุผลใจหวินเชิง รวบรวมความกล้ายืดคอเข้าหาใจหวินเชิงทีละน้อยใจหวินเชิงมองใบหน้าขาวเนียนที่เข้ามาใกล้มุมปากของเขายกยิ้มขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ ตอนที่เก้าร้อยยี่สิบงานประชุมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเซียงตั๋วลี่ หนึ่ง หูเจียวเจียวมาหาเจียนอี้หลิงในวันหยุดสุดสัปดาห์ เจียนอี้หลิงในขณะที่กำลังยุ่งอยู่กับการทำงานหน้าคอมพิวเตอร์หูเจียวเจียวก็กำลังดูข่าวซุบซิบอยู่ข้างๆว้าวอี้หลิงเซียงตั๋วลี่กำลังจะปล่อยเวสสามอังตัวใหม่ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยากรู้จังเมื่อเห็นข่าวหูเจียวเจียวก็แบ่งปันเรื่องราวกับเจียนอี้หลิงอย่างตื่นเต้น เนื่องจากเวสสามอังสองรุ่นแรกของเซียงตั๋วลี่ขายหมดทันทีหลังจากเปิดตัวทุกคนจึงเต็มไปด้วยความคาดหวังสำหรับเวสสามอังรุ่นที่สามที่กำลังจะมาถึง แต่ถึงแม้ว่ามันจะออกมาฉันก็ไม่คิดว่าจะซื้อไดหูเจียวเจียวพึมพาม เวสสามอางของเซียงตั๋วสี่เป็นที่นิยมมาก และยังมีจำนวนจำกัดในประเทศซึ่งทำให้ไม่สามารถซื้อในประเทศได้ ผู้ซื้อจากต่างประเทศกำลังมองหาตัวแทนจัดซื้อและง่ายต่อการซื้อของปลอม ครีมลบรอยแผลเป็นของเซียงตั๋วลี่หูเจียวเจียวไม่เคยคว้ามันได้ทัน เป็นเจียนอีหลิงที่มอบให้เธอก่อนที่เธอจะได้ซื้อมัน อยากไปไหมเจียนอีหลิงเงยหน้าขึ้นแล้วถาม อยากไปไหน งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเซียงตั๋วลี่ อยากไปหูเจียวเจียวคิดว่าเจียนอีหลิงถามแบบผ่านๆเลยตอบไปตามจริงว่าแต่คิดไปคิดมาก็ไม่มีประโยชน์ฉันไม่มีตั๋วแล้วก็ไม่ใช่สื่อไม่ใช่แบรนด์พันธมิตรที่เกี่ยวข้อง ฉันจะไปได้ยังไง นี่ให้เธอเจียนอีหลิงหยิบตั๋วจากลิ้นชักแล้วยื่นให้หูเจียวเจียว หูเจียวเจียวไม่เห็นตั๋วในมือเจียนอีหลิงชัดเจนในตอนแรก และเมื่อเดินไปที่เจียนอีหลิงเพื่อดูว่าตั๋วในมือมันกลายเป็นตั๋วสำหรับการประชุมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเซียงตั๋วลี่ ฉันจะไปอีหลิงเธอได้ตัวนี้มาจากไหนนายท่านเชิงให้เธอมาเหรอ เจียนอีหลิงไม่ปฏิเสธและไม่ยอมรับ อานายท่านเชิงของเธอก็เยี่ยมมากเลย หูเจียวเจียวไม่ขี้เหนียวคำพูดที่เกินจริงของตัวเองและผู้สรรเสริญใจหวินเชิง หลังจากคิดอยู่พักหนึ่งหูเจียวเจียวก็วางตั๋วไว้ตรงหน้าเจียนอีหลิง มีอะไรเหรอเจียนอีหลิงถามเธอ ฉันรับไว้ไม่ได้นายท่านเชิงต้องให้เธอมาแน่กลับมาเธอค่อยบอกฉันว่าสินค้าใหม่ของเซียงตั๋วลี่คืออะไรถ้าหากเธอซื้อได้แล้วมันมีจำนวนจำกัดในงานประชุมอย่าลืมหยิบให้ฉันสักชิ้นนะ แล้วฉันจะขอให้แม่ฉันชดใช้คืนให้ สาเหตุหลักประการหนึ่งที่ทำให้บัตรเข้าชมงานเซียงตั๋วลี่หาได้ยาก ก็คือพวกเขาจะเปิดตัวกระเป๋ารองเท้าหรือเครื่องประดับรุ่น Limited Edition ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ทุกครั้งโดยทั่วไปแล้ว ทันทีที่งานแถลงข่าวจบลงทุกคนในงานต่างก็จะแย่งชิงกันและคนที่ไม่ได้ไปงานแถลงข่าวจะไม่มีโอกาสซื้อมันเลย นอกจากนี้ยังมีคนที่ใช้ตั๋วเพื่อคว้าสินค้าภายในและขายหลังจากที่พวกเขาออกมา ซึ่งสามารถหาเงินได้เป็นจำนวนมาก เจียนอีหลิงเปิดลิ้นชักแล้วพูดว่าฉันมีอีกเยอะ ในลิ้นชักมีตั๋วอยู่กองหนึ่งไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ใบ หูเจียวเจียวตกตะลึง เธอเธอมีเยอะขนาดนี้ได้ไง หูเจียวเจียวอ้าปากค้าง ตั๋วใบนี้ปกติแล้วจะไม่ไหลเข้ามือของคนธรรมดามีเพียงไม่กี่ใบที่ถูกนำไปขายในโลกออนไลน์พวกเขาจะถูกซื้อโดยกลุ่มคนร่ำรวยที่มีเงินเหลือเงิน อะไรทำให้เจียนอีหลิงมีตั๋วมากมายในลิ้นชัก เพื่อนให้มา เพื่อนเธอคงจะยิ่งใหญ่มากใช่ไหม ช่างไร้มนุษยธรรม งั้นก็เอาไปให้ป้าสิเจียนอีหลิงรู้ว่าแม่หูเจียวเจียวชอบกระเป๋ารุ่น limited ได้จริงหรือ อือ เจียนอีหลิงหยิบตั๋วสองใบยัดใส่มือหูเจียวเจียว หูเจียวเจียวกอดเจียนอีหลิงอย่างตื่นเต้น อีหลิงฉันรักเธอมากจริงๆ ความสุขของสตรีตระกูลหูนั้นง่ายมากแค่ให้สิ่งที่เธอชอบรับรองว่ารักษาได้ทุกโรค สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้